สวัสดีครับ พบกับ water green Channel ในคลิปตัดต่อวิดีโอโดยใช้โปรแกรม wondershare filmora กับคลิปตัดต่อวิดีโอมือใหม่ EP สาม นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ title เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ไตเติ้ลที่โปรแกรม wondershare filmora ให้มาก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ Included นะครับ ทางโปรแกรม filmora ก็แบ่งรูปแบบไว้ ห้า รูปแบบนะครับ ก็คือมี Opener นะครับ รูปแบบนี้ก็จะใช้ในการเปิดคลิปนะครับ แล้วก็ title รูปแบบนี้ใช้ช่วงเปิดคลิปก็ได้ ช่วงระหว่างคลิปก็ได้นะครับผม เพราะมันไม่มีพื้นหลังนะครับ แล้วก็ lower third นะครับ อันนี้ช่วงดำเนินคลิปนะครับ ก็จะเห็นกันบ่อยๆนะครับ ในหลายๆ รายการหลายๆ คลิป lower third ตรงนี้ก็จะใช้กันประจำ แล้วก็ subtitle นะครับ สำหรับยูทูบเบอร์ที่ทำ เอส อี โอ เนี่ย ส่วนมากเขาจะใส่ subtitle นะครับ แต่ถ้าใครแรงจริงๆเนี่ย บางคนเขาก็ไม่ใช้เลยนะครับ แล้วก็ end credit ครับ ก็คือตอนจบของคลิปนะครับ ก็นำ end credit ไปใส่นะครับ ถ้าใครต้องการจะใช้ ห้า รูปแบบนะครับ ที่โปรแกรม filmora แบ่งชนิดของ title ไว้ให้ ซึ่งตอนนี้โปรแกรมได้อัปเดตมาใหม่นะครับ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ จะเห็นว่ามี new concept เห็นไหมครับ ก็จะมี title lower third เช่นกันนะครับ แล้วก็มี opener อันนี้เพิ่มมาอีกนะครับ plain text แล้วก็ callout โอเค อันนี้เพิ่มมาให้ รูปแบบของ title ต่างๆนะครับ สามารถมาดับเบิลคลิกเพื่อดูก่อนได้นะครับ อ่า title ก็จะแสดงให้ดูนะครับ ทุกรูปแบบของ title ที่ผมแนะนำมาเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนแปลง text สามารถเปลี่ยนแปลงขนาดของ text สามารถเปลี่ยนแปลง Animate Text ได้นะครับผม ก่อนที่จะไปดูวิธีใช้ title นะครับ ผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ระหว่าง Opener กับ Title นะครับ Opener เนี่ยนะครับ เขาจะมีพื้นหลังให้นะครับ ส่วน Title เขาจะไม่มีพื้นหลังนะครับ ซึ่งถ้าใครสังเกตดีๆ ก็จะพบว่า Title เนี่ยก็คือเป็น Opener นั่นแหละครับ แต่เขาตัดพื้นหลังออกนะครับ อย่างเช่น Tour Title Here เนี่ยนะครับ มาดูที่ Opener สิอยู่ตรงไหน เนี่ย เห็นไหมครับ เป็นพื้นหลังสีชมพู เขาเอาไปตัดพื้นหลังออกแค่นั้นเอง ทีนี้มาดูวิธีการใช้ก่อนนะครับ วิธีใช้ Opener นะครับ จะใช้ตอนเริ่มต้นคลิปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นรูปแบบที่ผมแนะนำเนี่ยไม่ตายตัวนะครับ สามารถพลิกแพลงได้ โอเคนะครับ ผมจะใช้อ่า ไตเติ้ลนี้ให้ดูนะครับ บวกกับ Opener นะครับ ซึ่งจะใช้ พื้นหลังของ Opener ตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นต้องการใช้พื้นหลัง Opener ตัวนี้นะครับ ก็นำ Opener ตัวนี้ลงมานะครับ วิธีใช้นะครับ ผมจะแนะนำให้ สอง วิธีแล้วกันนะครับ วิธีแรกก็คือการ snapshot นะครับ เอาพื้นหลัง Opener นะครับอ่ะอย่างเช่นเราต้องการสีเหลืองล้วนๆอย่างนี้นะครับ เราก็ snapshot เพื่อเอาพื้นหลังสีเหลืองนะครับ ตอนนี้ผมคลิกปิดตาใน track ที่ สอง ไว้นะครับ ฉะนั้นจะเห็นวิดีโอใน track หนึ่งที่จอมอนิเตอร์ที่แสดงผลนะครับผม หลังจากนั้นก็สามารถดึงลงมาที่ track เพื่อใช้งานได้นะครับอ่ะคลิกเปิดตาตรงนี้ โอเคครับ ก็จะได้รูปแบบออกมาประมาณนี้ ส่วนวิธีที่สองนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือไปลบแค่ตัวหนังสือของ Opener ออกนะครับ ก็ด้วยการดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็มาที่ Advanced แล้วก็ลบตัวหนังสือของ Opener ออกนะครับ คลิกเลือกแล้วก็ลบนะครับอ่าแล้วก็คลิกโอเคนะครับ เราก็จะได้ Opener กับ Title รวมกันประมาณนี้นะครับ ทีนี้จะเห็นว่าสีสันมันทับกันเกินไปนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ ก็ไม่ต้องซีเรียส ผมจะลบตัวนี้ออกแล้วกันนะครับ แล้วเอาภาพ Snapshot จาก Opener เนี่ยมาวางไว้แทน มันจะดูเรียบง่ายมากกว่านะครับ อ่ะ ทีนี้เราเข้าไปเปลี่ยนแปลงตัวหนังสือกันนะครับผม ก็ให้ดับเบิลคลิกที่ Title ที่ Track นะครับ แล้วก็มาที่ Advanced นะครับ เหมือนตะกี้เลยนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตัวหนังสือนะครับ วิธีเปลี่ยนภาษาก็เปลี่ยนภาษาที่คีย์บอร์ดแล้วก็พิมพ์ได้เลยนะครับ วิธีจัดการตัวหนังสือหรือตัวอักษรนะครับ ก็ผมจะบอกคร่าวๆแค่เบื้องต้นนะครับผม เพราะว่าผมมีคลิปสอนเรื่องนี้ก็หลายคลิปอยู่นะครับ คลิกเลือกแล้วก็สามารถมาเปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้ได้นะครับ ถ้าต้องการฟอนต์อื่นก็มาเลือกฟอนต์ได้เลย และถ้าต้องการเปลี่ยนขนาดก็มาคลิกเปลี่ยนขนาดตรงนี้ ตรงแถบเมนูด้านบนเนี่ยจะทำงานคล้ายๆกับ Microsoft Office ทั่วๆไปนะครับ อ่ะทีนี้มาดูตรงซ้ายมือนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็คือ Text Fill นะครับ ก็คือเปลี่ยนสี Text นั่นเองนะครับ เราสามารถคลิกตรงนี้นะครับ แล้วเลือกสีที่ต้องการนะครับ ว่าต้องการสีไหนนะครับ อ่าโอเค ก็จะเปลี่ยนสี อันนี้รูปแบบว่าต้องการแบบไหน ในส่วนตรงนี้ opacity นะครับ ก็เป็นการทำให้จางลงหรือชัดขึ้น ในส่วนของการเบลอนะครับ ถ้าเลื่อนขึ้นก็จะเป็นการเบลอไตเติ้ลของเรานะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับ การใส่ขอบ ไตเติ้ลนะครับ ต้องติ๊กถูกก่อนนะครับ จากนั้นก็มาคลิกตรงนี้นะครับ เพื่อเลือกสีของขอบนะครับ แล้วก็เช่นกันครับ จะเอาจางหรือจะเอาหนา ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ในส่วนของ opacity blur ก็เช่นกันนะครับ ถ้าเลื่อนขึ้นก็ขอบก็จะเบลอๆในส่วนของขนาดนะครับ หรือไซส์นี่แหละ ก็ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็เลื่อนเอาตามที่ต้องการนะครับ ต่อมานะครับ Text Shadow นะครับ ก็คือเงานั่นเองนะครับ อย่างเช่นเลือกตัวนี้ เช่นกันครับ opacity นะครับ จะให้จางลงหรือให้ให้ชัดเจนนะครับ Blur ก็เช่นกันนะครับอลองเลื่อนดูได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ distance ก็คือระยะห่างนะครับ จะให้เงาเนี่ยอยู่ระยะห่างขนาดไหนนะครับ มาจัดการตรงนี้ได้เลย โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวอื่นสักนิดนะครับ เปลี่ยนนิดเดียวพอแค่เป็นตัวอย่างนะครับ การจัดการ title ผมแนะนำเบื้องต้นแค่นี้แล้วกันนะครับ การใส่แอนิเมชันแล้วก็การปรับแอนิเมชันผมสอนอยู่หลายๆคลิปนะครับ จะพูดถึงตรงนี้อยู่นะครับ ก็ลองไปเลือกดูนะครับผม หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้คลิกตรงนี้นะครับ โอเค ก็จะได้รูปแบบ Opener ประมาณนี้นะครับ ลองเล่นดู อ่า นกช่างภาพแล้วก็เข้าวิดีโอ โอเคนะครับ ทีนี้ในส่วนของ title เนี่ย อย่างที่บอกมันไม่มีพื้นหลัง สามารถที่มาใช้ช่วงที่วิดีโอกำลังเล่นอยู่ได้นะครับ อ่า ผมเลื่อนมาเลยแล้วกันนะครับ ใช้ให้ดูแบบนี้เลยแล้วกัน ทีนี้ผมจะเล่นให้ดูนะครับ การใช้ title อย่างเดียวนะครับ ในขณะวิดีโอที่กำลังเล่นก็จะออกมาประมาณนี้ อ่า โอเคนะครับ ในส่วนตรงนี้เสร็จแล้วก็คลิกโอเคออกไปนะครับ ที่เราเข้าไปแก้ไข title ตะกี้นะครับ การแก้ไข title การใส่สีใส่ขอบ เลือกขนาดเลือกฟอนต์ น่าจะเข้าใจนะครับ ฉะนั้นผมจะแนะนำแค่ครั้งเดียวนะครับ ในส่วนอื่นๆผมจะใช้ให้ดูเลยนะครับ ทีนี้มาดู lower third นะครับ lower third เนี่ย ผมว่าหลายๆคนก็เห็นบ่อยนะครับ ไม่ว่าจะรายการไหนส่วนมากก็จะใช้นะครับ lower third ดับเบิลคลิกดูก่อนนะครับ ก่อนจะนำลงมาใช้ โอเค อันนี้เข้าท่านำลงมาใช้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้ โอเค ย้ายได้นะครับ แต่ว่าการย้ายมันค่อนข้างยุ่งยากนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยผมคลิกตัวหนังสือมันก็จะ สามารถย้ายได้แค่ตัวหนังสือนะครับ ฉะนั้นจะย้ายได้ทีละอันเห็นไหมครับในส่วนของซับไตเติลเนี่ยผมจะ เอาคลิปที่ผมสอนอย่างละเอียดเนี่ย ไว้ท้ายคลิปนี้ละกันนะครับ End Credit นะครับ มองดูก็จะเห็นรูปแบบของ End Credit มันจะไม่มีพื้นหลังเห็นไหมครับ อย่างเช่นถ้า ต้องการ End Credit ตัวนี้นะครับ ก็นำลงมาที่ Track มาช่วงจบวิดีโอเนี่ย จะเห็นว่าไม่มีพื้นหลังนะครับ เราสามารถหาวิดีโอหรือมาซ้อนไว้แบบนี้นะครับ อย่าง ในตัวอย่างนี้ผมก็จะ แสดงให้ดูแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ เอา พื้นหลังตัวนี้มาใส่เลยนะครับ รูปแบบก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ วิธีเข้าไปแก้ไขตัวหนังสือก็เช่นเดิมนะครับ ดับเบิลคลิกแล้วก็มาที่ Advanced แล้วก็มาแก้ไขได้เลยนะครับ อ่ะสมมติเอารูปแบบง่ายๆแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็คลิกโอเคออกไป มาดูตัวอย่างง่ายๆที่แสดงให้ดูนะครับ ก่อนเข้าคลิปก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ระหว่างคลิปนะครับ ก็ใช้ lower third นะครับ แล้วก็ในส่วนของท้ายคลิปก็ใช้ end credit นะครับสำหรับคลิปวิดีโอสอนตัดต่อวิดีโอมือใหม่ อี พี สาม นะครับ วิธีใช้ title ที่โปรแกรม filmora ให้มาก็มีวิธีการใช้เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ส่วนใครจะไป adapt ใช้ต่อยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะครับผม ครับก่อนจากกันในคลิปนี้ก็ขอ ฝากกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม